สวัสดีมนุษย์โลก สวัสดีมนุษย์ต่างดาว สวัสดีทุกท่านครับ อยากจะบอกว่า ผมก็มีเวลาหงอยกินนะครับ โดนในสิ่งที่ไม่ควรโดน เจอในสิ่งที่ไม่ควรเจอ เสียในสิ่งที่ไม่ควรจะเสีย มันก็เกิดขึ้นครับ ก็ใช้เวลาทำใจอยู่ ประมาณ สักครึ่งชั่วโมง รู้สึกว่า ต้องบำบัดตัวเองครับ ด้วยการ คุยกับพวกท่านนี่แหละครับ ผมจะมาเปิดไพ่ดูสถานการณ์ของคนที่ เกิดวันพฤหัสนะครับ ที่ 20 นะครับ 20 ถึง 26 หรือเปล่า 20 21 22 26 ครับ 20 ถึง 26 กรกฎาคมนะครับ จะเป็นอย่างไรเรามาชมกันครับ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องปิ้นกันไปก่อนครับ <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียบร้อยครับผม จัดไปเลยจ้า มาชมกันครับ ใบที่1นะครับ1เหรียญนะครับ เรื่องดีๆกำลังจะผ่านเข้ามาในชีวิตคุณนะครับ ใบที่2 6ไม้เท้า เมื่อคุณได้ใช้เวลาช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ที่จะพยายามประสบความสำเร็จอะไรสักอย่าง มันใกล้จะถึงแล้วครับผม แจ็คถือเหรียญนะครับ ไม่มีหนี้ก็ควรมีหนี้ซะ <laughs> แจ็คเหรียญสถาบันการเงินเกี่ยวข้องกับการเงินโดยตรงแจ็คเหรียญมีควีนเหรียญด้วยมีควีนเหรียญด้วยนะครับ มีแจ็คถือถ้วยนะครับ ดูม้านะ ดูม้าที่เขาขี่นะ แจ็คถือเหรียญนี่ผลประโยชน์เป็นหลัก แจ็คถือถ้วยนี่คือความเป็นมิตรสูงนะครับ แจ็คมันจะมีสี่อ่ะ เหรียญถ้วยไม้เท้าดาบ นี่เหรียญกับถ้วยมานะครับ ไพ่สองเหรียญไม่แปลกนะครับ เรื่องการเงิน8ดาบเนี่ย ก็มันไม่น่าจะแปลก ไอ้นี่มันยิ่ง <laughs> ไอ้นี่มาแทบจะทุกวันเลยครับ เดอะมูน มาทุกวันเลยเราอ่ะ นิสัยดีวะเนี่ย คุณไทยหงอยกันขนาดนั้นเลยครับสี่ไม้เท้า มีไพ่ใหญ่หนึ่งใบคือไพ่ The Moon นะครับ The Moon พระจันทร์ เศร้า เหงาหงอยครับ หมาหินยังหอนนะ มันเหมือนแบบมีเสาสองต้นนี่เหมือนประตูสุสานเลยนะ มีสัตว์ร้าย ที่แอบจะเข้ามาทำลายท่าน คือ The Scorpion หรือว่าเป็นกุ้งกำกามวะ <laughs> กุ้งกำกามหรือแมงป่อง <laughs> น่าหัวเราะมาก The Moon กับ8ดาบมาอยู่ใกล้กันนี่ โอ้โห ไม่ไหวขนาดนั้นเลยครับไม่ไหวเลยครับบำบัดจิตกันหน่อยไหมบำบัดจิตหน่อยครับละลายพฤติกรรมกันหน่อยดีกว่าครับ อย่าทนอยู่กับอะไรที่มันไม่มีความสุขนะครับ ดีดได้ดีดครับเด้งได้เด้งครับฉากหลบได้ฉากเลยครับไม่มีอะไรยากสำหรับ เราถ้าเราคิดจะทำถ้าเราคิดว่าเราชนะเราจะไม่แพ้ ง่ายๆครับก็ทำง่ายๆเลยนะครับดูโดยภาพรวมนะครับโดยภาพรวมก็ ไม่ถือว่าเลวร้ายอะไรนะครับคนที่เกิดเป็นพฤหัสนะ ราศีเจ๊จับอีกต่างหากด้วยThe Moon เนี่ย มันเป็นความคิดที่อาจที่จะเจอ ช่วงเวลาที่มัน เศร้าอ่ะช่วงเวลาที่มันผิดหวังช่วงเวลาที่มัน ไม่ได้ดั่งใจช่วงเวลาที่เหมือนถูกกลั่นแกล้งมันถูกกระทำมันเกิดขึ้นได้หมดครับจาก The Moon นะครับแต่มาขึ้นในตำแหน่งที่8เนี่ยตำแหน่งที่8น่ะความหมายในตำแหน่งมันคือบ้านสถานที่ที่คุณใช้ชีวิตอยู่ไม่ว่าจะบ้านที่ทำงานนะครับ หรือ คุณอยู่วัดก็ใช่นะ <laughs> อยู่วัดชุมชนแออัดคือสิ่งแวดล้อมมันไม่ดีครับสิ่งแวดล้อมมันเป็นพิษ มันชวนให้เราเหงา ชวนให้เราเศร้าชวนให้เรา จิตหลอนนะครับจิตตกฟุ้งซ่านนะครับ ก็ดีดมันออกมาครับ อะไรกันการเงินก็ไม่ถือว่าย่ำแย่มีตั้ง1 2 3 4ตั้ง5ใบอ่ะการเงินครึ่งแล้วอ่ะ7เหรียญด้านดีควีนเหรียญก็ด้านดีแจ็คเหรียญก็ด้านดีอะครับ <laughs> เพราะว่า มันหมุนเงินกันเป็นหลักแสนหลักล้านอ่ะหลัก10 ล้านนี่ด้วยซ้ำไป มึงพูดได้ไงกูเงินเดือนแม่งไม่ถึง 15,000 เลย อ้าว แต่บริษัทที่คุณทำอ่ะองค์กรที่คุณทำอ่ะเขาหมุนเดือนละถึงหรือเปล่าล่ะ ถูกไหมล่ะ มันถึงเป็นหลักแสนหลัก10 ล้านมันถึง เพราะนั้นคุณก็แค่เป็นส่วนหนึ่งในองค์กรคุณก็ถึงหรือคุณไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งในองค์กรเอาเป็นตัวคุณเลยไหมล่ะเอาไหมล่ะ <laughs> เป็นหนี้นะหนี้เยอะเลยด้วยนะเอาเปล่า300,000 400,000 วิวเอาไหมเอาไหม ไม่เอาเพราะมันไม่มีความสุขไม่ต้องคิด ยิ่งโอ้โหยิ่ง2เหรียญนี่โคตรแบบเป็นไพ่ด้านดีของการเงินเลยเพราะแปลว่าเงินมันไม่ได้หายไปไหนมันหมุนเนี่ยไพ่หมุนเล็กนะไพ่หมุนใหญ่นี่หมุนเงินระดับหลักหน่วยถึงหลักหมื่นไปปลายนี่คือหลักแสนต้นๆจนถึง10ล้านนะครับ7เหรียญนี่คือการเงินที่คุณยังหาได้ใน ท่ามกลางสถานการณ์บัดซบเลวร้ายคุณก็ยังหาคุณได้คุณก็ยังเลี้ยงตัวคุณได้คุณก็ยัง ช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยครับมีโชคทางด้านการทำมาหากินอีกต่างหากนะครับ1เหรียญนะลาภลอยโชคลาภความสวยความงาม คุยเหรียญก็ใช่นะครับคุยเหรียญนี่ก็ คุณอยากได้อะไรอ่ะ คุณจะได้ตามปรารถนาไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือถ้ามันขึ้นคุยเหรียญขึ้นมาแต่ถ้าคุณเป็นสุภาพบุรุษอ้าว นารีอุปถัมภ์ครับเจ้เจ้เจ้ครับอยากได้อะไรเจ๊บอกเจ๊บอกเจ๊บอกเจ๊เจ๊ยอมเป็นหนี้ จริงๆคนที่คุยเหรียญนี่ก็มีหลักเป็นร้อยล้านนะตามสถิติ ใช่นะ จริงๆนะ ไม่มีก็เหมือนมีเข้าใจคำนี้ครับไม่มีก็เหมือนมีก็หมายถึงว่าบางทีอ่ะ รูปลักษณ์ภายนอกคือการแต่งตัว คือบุคลิกภาพคือการแสดงออกคือสิ่งที่เขาใช้ไม่ว่าจะยานพาหนะสิ่งของเครื่องประดงประดับมันทำให้คือเขามีเงินดวงเขาเป็นดวงคุณหญิงคุณนายหรือราศีเขาจับ ก็ควีนเหรียญเหมือนกันในความจริงคุณอาจจะไม่มีเงินเป็นล้านก็ได้แต่ว่าบุคลิกมันบอกราศีมันจับ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินน่ะดีเรื่องการงาน4ไม้เท้า6ไม้เท้า ความสำเร็จรออยู่ครับใช้เวลามามากมายแล้ว คุณก็ต้องดีดก็ต้องเด้งนะครับเอื่อยเสื่อยช่อยอ้อยส้อย <laughs> มันจะไม่ทันกินชาวบ้านเขานะครับ4ไม้เท้าการงานที่มั่นคงแล้ว การงานนะมั่นคงอ่ะ องค์กรนะมั่นคง องค์กรต้องอยู่แต่คนอาจจะต้องไปเพราะฉะนั้นองค์กรต้องมั่นคง เราอยู่ในองค์กรที่มั่นคงรับรองได้องค์กรไม่เจ๊ง แต่เขาจะเอาเราอยู่จนตลอด <laughs> เรื่องเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะ6ไม้เท้าว่าเป็นลักษณะของคนที่ชักช้าอึดอัดทำอะไรเรื่อยๆเหมือนชีวิตไม่รีบอ่ะ รีบเถอะรีบรีบได้แล้วรีบรีบครับครับ ช่วงเวลาวันหนึ่งของชีวิตแต่มันได้มัน แป๊บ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 นะครับเนี่ย มันก็หมดไป1วัน1เดือน1อาทิตย์1ปีมันหมดไปไวมากครับ โลกเดินเร็วขึ้นนะ เวลาของโลกหมุนเร็วขึ้นนะ ก็ไม่น่าจะเป็นขนาดนั้นนะ คนที่แตะอายุเลข4แล้วเนี่ยไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ยนั่นคือเวลาจะเริ่มเร็วแล้วจะรู้สึกว่ามันเริ่มจะเร็วขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว นะครับ ทำไมต้องพูดเรื่องนี้พูดเพราะว่า เวลาที่คุณอยู่บนโลกโดยมีสังขารแบบนี้มันอาจจะอีกไม่นานถ้าคิดจะทำอะไรก็คุณจะรีบทำซะตอนนี้ ผมพูดแบบหน้าด้านๆเลยว่าดวงกำลังเข้าข้างคุณอยู่นะครับโดยเฉพาะเรื่องการเงินจะเจรจาจะลงทุนจะทำธุรกิจอะไรอ่ะ มันเปิดอยู่แต่คุณน่ะปิด คุณน่ะปัญหาของคุณคือคุณปิดความคิดความรู้สึก หมักหมม ทับถมอะไรที่มันไม่ดีไว้ทำไมอร่อยอ่ะมันอร่อยครับความทุกข์ความเครียดเนี่ย ไม่กงไม่เกณฑ์ขึ้นหูขึ้นตาไปหมดแล้วเนี่ยกระดงกระดูกกระเดี่ยวจะไม่ไหวแล้ว นี่คือสามารถที่จะ ปุ๊บแล้วไปได้เลยนะครับนี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับนี่พูดเรื่องจริงตามสถิติมันมีนะครับ เส้นเลือดในสมองอะครับมันสำคัญนะครับ ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งอายุเท่ากันเลยครับ อ้วน โคตรอ้วนไม่ได้อ้วนธรรมดาครับ ผมถามที่ไรบอกหนัก100 เดียวแหมมึงพูดเหมือนกูถามมึง ซื้อขนมห่อเท่าไหร่บอก100 เดียว100 กิโลไม่ใช่น้อยนะ นะครับเขาก็เป็นเส้นเลือดตีบ เดิมยังไม่ถึงกับแตก แต่ไอ้8 ดาบเนี่ยถ้าเรื่องสุขภาพนี่แตกนะ ถึงกับแตกแล้วเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้เลยนะครับ ก็ มันคืออะไรครับ ปัญหา ความทุกข์ ความ ไม่พึงพอใจ ความไม่สบายใจ มีแต่เรื่องไม่ดีมีแต่รับข้อมูลแย่ๆสิ่งที่ทำไม่สร้างความสุขสิ่งที่อยู่ด้วยก็ไม่เป็นใจ คนที่อยู่ด้วย มันก็จ้องจะกัดกู ก็น่าจะอึดอัดนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่ออึดอัดในสิ่งแวดล้อมนั้น คุณก็เดินออกมาจากสิ่งแวดล้อมนั้น ไม่ได้บอกว่าต้องออกไปไกลชั่วชีวิตแล้วไม่กลับมาไม่เกี่ยวครับ มันมีเวลาทุกคนมีเวลาเท่ากันคือ24 ชั่วโมงนะครับ บางคนใช้12 ชั่วโมงตื่น คือสมมุติว่า6 โมงเช้า ถึง6 โมงเย็น12 ชั่วโมงหลังจากนั้นนอน คนใช้เวลา12 ชั่วโมงในด้านมืดก็คือคนทำงานกลางคืน6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้า ใช่ไหมใช่ดิ12 ชั่วโมงเท่ากันนั่นแหละครับอยู่ที่ว่าใช้เท่าไหนจะบอกอย่าบอกว่าไม่มีเวลามันเป็นไปไม่ได้เวลามีครับมี ถ้าไม่มีเวลาคุณนั่นแหละเป็นตัวที่ต้องหาเวลาเลย ต้องหาเวลาเลยผมดูดวงเนี่ยผมก็มีคนเกิดหนึ่งเป็นคนที่เกิด1 ใน 7 วันนี้แหละผมก็จะบอกให้ผมเจอแฮงค์เข้าไปเหมือนกัน สดๆร้อนๆวันนี้ผมก็เจอ แต่ผมรู้ว่าถ้าผมยอมเสียแล้วมันจะไม่เกิดเรื่องอื่นขึ้นผมก็ยอมเสียเสียดายด้วยเสียดายแบบมันไม่เข้าเรื่องที่จะต้องมาเสียไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาจ่าย แต่มันต้องเสียมันต้องจ่ายคือ ก็โทษความซวยไป ความซวยนิสัยไม่ดีผมก็เลิกคบไปซวยครั้งสุดท้ายแล้วมึงไม่ต้องมาอยู่กูแล้วไปเลย จะดูใจร้ายเกินไปถ้าไล่ออกไปเลยจากชีวิตก็ สัก 3-4 ปีมีครั้งกันแล้วกันครั้งละนิดละหน่อยพอมาเยี่ยมเยียนกันได้อย่ามาบ่อยอย่ามาถี่ <laughs> อย่ามาเยอะอย่ามาเยอะกับผม การเงินการงานไปแล้วนะครับหน้าด้านๆครับผู้เฉยเลยครับความรัก ถ้าคุณรักแบบเพื่อน แบบกัลยาณมิตรคุณจะไม่เกิดความทุกข์รักแบบยึดติดครอบครองคุณจะเกิดทุกข์ หรือบางทีก็ถูกทิ้งไปแล้วก็ได้นะ บอกไปเลย เฮ้ยมึง ชีวิตกูไม่ใช่นมนะเว้ย ทำไมวะ มึงจะมาเทใส่ขวดใส่แก้วอย่างนี้ไม่ได้นะถ้าเททิ้งเรี่ยราดไม่ได้ชีวิตกูไม่ใช่นมนะเว้ย มึงอย่ามาเททิ้งเทเรี่ยราดอย่างนี้ดิ เห็นไหม ทุกครั้งที่คุณเกิดทุกข์ให้คุณมองตรงข้าม ตรงข้ามกับสิ่งที่คุณคิดตรงข้ามกับสิ่งที่คุณเป็น ต่อให้มันไม่เป็นเรื่องจริงก็เถอะ แต่ความรู้สึกคุณนะอย่างน้อยมันก็จะดีขึ้นมาสักนิดหนึ่งสักครึ่งหนึ่งก็ยังดี ถูกไหมง่ายๆครับไม่ต้องคิดอะไรมาก นะครับ เรื่องความรัก เอาเป็นว่าความรักไม่เด่นแล้วกันตอนนี้มันช่วงนี้มันไม่เด่นถ้าคุณ อยู่ในช่วงที่ ความรักกำลังเป็นทุกข์กำลังองทุกข์กำลังอยู่ในช่วงของการ ไม่เข้าใจกันก็ได้หรือว่า มันทิ้งเรา หรือเราทิ้งมันก็ได้ คุณก็สนุกสนานกับการบันเทิงใช้เงินเห็นไหม มันมีด้านหนึ่งแย่มันจะมีด้านหนึ่งดีเนี่ยอย่างการเงินเนี่ยสนุกสนานได้เลยครับการงานก็ปกติไม่มีอะไรย่ำแย่สุขภาพ มันไม่ดีความรักมันไม่ดีกับสุขภาพมันไม่ดี คุณก็ไม่ต้องไปสนใจมันเพราะมันมีแค่2ตัวเท่านั้นที่มันไม่ดี ชัดไหมครับเนี่ยเห็นไหม คุณดูภาพที่เหลือไปไหนที่คุณไม่สบายตาที่สุดมีอีกไหม2เหรียญก็ได้ เนี่ยครับ7ใบที่เหลือแม่งด้านบวกหมดเลยเพราะนั้นนี่มันเป็นสิ่งที่เราควบคุมมันไม่ได้หรือควบคุมแล้วแต่มันควบคุมไม่อยู่อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเมื่อมันเกิดไปแล้ว เราจะไปจมอยู่กับมันเพื่ออะไรครับ มันไม่ทำให้เรารวยขึ้นนะครับ มันไม่ทำให้คุณหน้าเด็กลงนะ มันไม่ทำให้คุณหายผมงอกนะจะบอกให้ มันมีแต่เพิ่มเข้ามาเนี่ย นั่นคือทัศนคติและวิธีคิดของคุณคุณจะอยู่ยังไงกับสิ่งที่คุณเจอนั่นแหละคือสิ่งที่คุณต้องคิด ไม่มีใครไม่เคยเสียใจไม่มีใครไม่เคยผิดหวังไม่เคยมีใคร ที่ เจอปัญหาไม่มีหรอกครับ ทุกคนเจอหมดทุกอย่างทั้งสองด้านนะครับ ผมก็เจอครับ ผมเจอเรื่องความรักนี่ผมเละเทะมากครับ เละเทะจนถึงทุกวันนี้ครับ ผมยังไม่มีแฟนไม่มีคู่เลย เคยมีคนคุยกันไปคุยกันมา ผมบอกไปเลย ผมดำนะครับ นอกจากดำอะผมก็จนด้วย นอกจากจนแล้วผมก็แก่อีกต่างหาก รับผมได้หรือเปล่าล่ะโอ้มันรับไม่ได้แค่นี้มันรับไม่ได้ แล้วทำยังไง มันเป็นปัญหาของสมองเขา เขารับไม่ได้ก็เรื่องของเขา ผมจะไปโศกเศร้าทำไมนั่นคือความจริง ดีกว่าไปตอหลดตอแหลว่า โอ้ยผมทำงานแบบอ๋อระดับ รูปร่างผมนี่อ๋อ บึกบากครับ โอ้ยอายุผมนี่โอ้โหเพิ่งจะ20ปลายๆครับยังแบบอยู่ไป จะตอแหลตัวเองไปทำเพื่ออะไร เพราะมันความจริงก็คือความจริงครับ ผมก็บอกอย่างน่าชื่นตาบะเลยว่าก็อยากมีคู่เหมือนชาวบ้านเขา ผมไม่เชื่อใครที่บอกว่าหมอดู จะมักจะอาภัพคู่ครับ ผมไม่ได้เป็นหมอดูครับผมเป็นนักวิเคราะห์ดวง วิเคราะห์ไพ่ผมไม่ใช่หมอดู ผมเป็นนักวิเคราะห์ดวง ไม่ใช่หมอดู เพราะฉะนั้น กูไม่ผิดหวังเรื่องความรัก ส่วนหนึ่งบางทีอ่ะ มันก็เราอะเยอะ <laughs> มันก็คือเราอะเยอะ อะไรอ่ะกฎเยอะกติกาเยอะ ข้อแม้เยอะ ระดับอะไรอ่ะ ระดับความชื่นชอบ ระดับความพึงพอใจอ่ะ เราตั้ง ไว้โหหลายท่อนหลายทางหลาย เบาสิเบาหน่อยสิครับ จะถึงขนาดนั้นดิอย่าไปเยอะดิครับชีวิตอ่ะ ความสุขอยู่ใกล้ๆอ่ะ ความสุขอยู่ใกล้ๆตัวความสุขอยู่รอบๆตัวคุณเลยบางทีก็อยู่ในมือคุณนี่แหละ ดุลน่ะเลือกจะมองด้านไหนแค่นั้นเองถูกไหมครับ นี่คือไพ่ของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ซึ่งไม่มีความซวยใดๆเข้ามาใส่คุณได้นอกจากสมองคุณไปดึงมันเข้ามาเอง จิตกับสมองแยกส่วนต่างคนต่างทำงานนะครับ สมองทำงานตอนที่คุณตื่น แต่จิตเนี่ยทำงานตลอดเวลาแม้คุณจะหลับ แม้คุณจะถลบสลายไป7วัน10วัน จิตก็ยังทำงานอยู่นะครับ จิตก็เหมือน เส้นเลือดปอดหัวใจ ตับไตมันไม่เคยหยุดทำงานนะครับ คุณนึกเล่นๆเนี่ยคุณเกิดมาอายุเท่าไหร่แล้วไม่รู้อะแต่ตั้งแต่คุณเกิดมาหัวใจไม่เคยหยุดเต้นเลยนะ มีเต้นแรงกับเต้นเบาแค่นั้นเอง เพราะนั้นเวลาเต้นเบาที่สุดคือการพักผ่อนครับ สำคัญที่สุดของชีวิตคน นั่นคือลมหายใจครับ คุณต้องรักษาลมหายใจให้อยู่ได้นานที่สุด เพราะฉะนั้นเวลากินคุณจงกินอย่างมีความสุข เวลานอนคุณต้องนอนแบบมีความสุข หลับลึกหลับลึกแบบไม่ฝันหลับ หลับให้ร่างกายมันพักผ่อนได้เต็มที่ให้หัวใจเขาเต้นช้า นั่นคือการพักผ่อนหัวใจเขาจะไม่หยุดเต้นไวถ้าคุณไม่ไปหาเรื่องมาให้ตึ๊บตับตึ๊บตับตึ๊บตับครับ แต่ไม่เป็นสถิติที่ตายตัวนะครับเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ผมฟังข่าวก็มีคนคุยกัน ท่านหนึ่งนะครับขออนุญาต เป็นกรณีศึกษานะครับผิดถูกยังไงก็อภัยให้ด้วยนะครับกรณีศึกษาผมฟังข่าว นี่โทรมาบอกว่า อยู่คุยกันอยู่นี่แหละแล้วลุยก็ทิ้งตัวลงนอนแล้วก็ไปเลย นี่คือคนมีบุญนะครับถึงวาระจริงๆนะครับนี่คือคนมีบุญนะครับซึ่ง คนไม่มีบุญก็เป็นได้ครับที่จะไปอย่างนั้นนะครับไม่ถึงวาระแล้วก็ไปด้วยอะไรครับด้วยวิธีคิดด้วยทัศนคติ บางทีไม่รู้หรอกว่าตัวเองเป็นโรคอะไรอยู่ถ้าคุณไม่ไปตรวจอย่างละเอียด ซึ่ง ผมไม่ได้มีอคติกับหมอกับแพทย์นะครับแต่ในความรู้สึก ตั้งแต่ผมเป็นเด็กจนเติบโตมาจนแก่อย่างนี้ขนาดเนี้ย ผมว่าจรรยาบรรณของหมอ บางคนบางท่านบางที่บางแห่ง ไม่มีจรรยาบรรณครับ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะ บอกว่าคุณเป็นโรคนี้โรคนั้นโรคนั้นคุณจะต้องตายภายในนี้ คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้เขามีความสุขแม้เขาจะเจ็บป่วยหนักหรือเขาจะเป็นโรคร้ายนะครับนั่นคือจรรยาบรรณของหมอนะครับ อันนี้ไม่ได้ว่าถ้าให้ใครเป็นหมอผมไม่ได้ว่านะครับ ผมก็เป็นหมอคนหนึ่งเหมือนกันแหละครับ ผมอยากช่วยเหลือคน ผมอยากให้ความรู้คนแต่ผมไม่อยากเป็นครูครับ เพราะเป็นครูต้องทำตัวเรียบร้อยต้องเป็นบุคลิกที่ดีต้องเป็นผู้นำหรือเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ ไม่ว่าจะเด็กหรือเยาวชนยันคนแก่คำว่าครูเนี่ย นะครับ แสดงออกอะไรในทางที่กวนตีนอย่างนี้ไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้น <laughs> ผมไม่เป็นครับผมเลือกเป็นหมอนี่แหละครับหมอวิเคราะห์แล้วกันนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสงสัยอะไรสอบถามกันมาได้เพราะสิ่งที่ผมพูดบางทีมันก็ไม่โดนใจกับใครบางคนหรือบางทีมันอาจจะโดนก็ได้นะครับ ก็อย่าคิดเยอะอย่าคิดมากนะครับ แม่งมีตัวปัญหามาแล้ว2ตัว นั่นไง ก็ คนอื่นจะเรียกมันคุณเรียกอะไรก็เรียกไปแต่ผมว่า มันคือบททดสอบที่ผมไม่สนใจพวกมันหรอก ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมจนถึงนาทีนี้นะครับขอเวลาไปจัดการ ไอ้พวกพลังลบทั้งหลายกระทืบแม่งให้ <laughs> พลังลบ ความเครียดหรือปัญหามันมีไว้ผมมันมีไว้เรากระทืบแม่งให้เละครับ เช่นเดิมครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้ช่องนี้เป็นช่อง YouTube เป็นช่องที่ท่าน เป็นเจ้าของด้วย ผมก็เป็นเจ้าของด้วย ผมจะทำงานได้ดีหรือไม่ดีอ่ะถ้าไม่มีสิ่งสะท้อนกลับมาให้ผมรู้ ผมก็จะไม่รู้นะครับ ผมก็จะทำตามไปธรรมชาติ คุณต้องการให้ทำแบบไหน คุณต้องการให้พูดยังไง คุณรู้สึกว่าคุณ ไม่ชอบผมตรงไหน ผมไม่รู้ตัวเองบางครั้งนะครับ ก็ท่านนั่นแหละครับที่รู้ เพราะฉะนั้นก็แสดงความคิดเห็นกันมานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ รบกวนเลยนะครับ นะจ๊ะ ขอบคุณจ้ะแม่ สวัสดีครับพ่อ